สวัสดีครับนานาทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะพานานานะครับ มาติดตั้งเจ้า อุปกรณ์พิเศษตัวนี้ หรือเรียกว่าอะไหล่พิเศษก็ได้ นะครับ แล้วแต่นานาจะเรียกนะครับ ตัวนี้นะครับเรียกว่าเพจ MOS Cover นะครับเขาทำหน้าที่อะไรนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ ทำหน้าที่นะครับ ป้องกันน้ำโคลนในกรณีที่เราเนี่ยวิ่งผ่านทางที่เปียกๆนะครับ แล้วมีน้ำโคลนนองอยู่นะครับ หากเราผ่านด้วยความเร็วสูงนะครับ นานาก็จะทราบอยู่แล้วนะครับ น้ำเขาจะกระเซ็นขึ้นมาที่บริเวณกระจกหน้าแล้วก็บริเวณนี้เลยนะครับ แล้วน้ำโคลนตัวนั้นนะครับ จะไหลลงไปที่บริเวณนี้ นี่นะครับ อ้าวแล้วไหลลงไปนะครับ เขา เป็นอันตรายยังไง อันตรายแน่นอนนะครับ หากนานาติดตามคลิปผมมาตั้งแต่แรกนะครับ ตรงบริเวณนี้นี่นี่บริเวณนี้นะครับ นี่บริเวณแถวๆนี้นะครับ สุดนี้เลยนะครับ เขาจะมีท่อดูดอากาศภายนอกอยู่นะครับ All New D-Max นะครับ ท่อดูดอากาศภายนอกจะมาสุดที่บริเวณนี้ ปลายเขาอยู่ตรงนี้เลยนะครับ พอมีน้ำโคลนไหลลงเป็นปริมาณมากๆนะครับ ท่อดูดอากาศนี้จะดูดน้ำโคลนนั้นเข้าไปในหม้อกรองด้วยนะครับ ซึ่งอันตรายมากๆนะครับ ก็เลยมีเจ้า อุปกรณ์พิเศษ หรือว่าอะไหล่พิเศษตัวนี้เกิดขึ้นมานะครับ ซึ่งเขาจะอยู่บริเวณนี้นะครับ ซึ่งปิดร่องเนี่ยฮะร่องที่อยู่ด้านในนะครับเขาจะมีรูลงไปพอดีเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อไม่ให้น้ำโคลนเนี่ยไหลลงไปโดยตรงนะครับ น้ำโคลนเนี่ยจะไหล อ่าบ่าลงมาบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ไหลลงไปที่ภายใต้ห้องเครื่องนั่นเอง นะครับ การติดตั้งก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ แต่ต้องมีเทคนิคนิดหน่อยเท่านั้นเอง เดี๋ยวนาๆติดตามผมไปเลยแล้วกันครับผม เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับนานะนะครับ อย่างที่นานาได้เห็นนะครับ การติดตั้งไม่ยากนะครับ แต่ต้องระวังแล้วก็ละเอียดหน่อยนิดนึงนะครับ เพราะว่าต้องระวัง เจ้าโฟมนะครับที่ติดอยู่บนแผ่นเพจนะครับ อย่าให้ฉีกขาดนะครับ ในระหว่างการติดตั้งนะครับ เพราะไม่เช่นนั้นจะไม่มีประโยชน์ใดๆเลยนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ นานาก็จะเห็นได้ว่าเห็นไหมฮะเขาปิดหมดเลยนะครับ ไม่เห็นรูที่จะทำให้น้ำโคลนที่กระเซ็นขึ้นมาในระหว่างที่เราวิ่งผ่านน้ำโคลนด้วยความเร็วสูงเนี่ยนะครับ ลงไปได้เลยนะครับ หรืออาจจะลงไปได้นะครับ ก็แค่ซึมลงไปเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ลงในปริมาณมากๆนะครับ ฉะนั้นเนี่ย ก็จะลดปัญหาที่ท่อดูดอากาศภายนอกตัวนี้นะครับ ที่อยู่บริเวณนี้จะดูดตัวน้ำโคลนเนี่ยเข้าไปใน กองอากาศ นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือข้อดีของทาง อีซูซุนะครับ อีซูซุเขาจะมีอะไรพิเศษพิเศษเกิดขึ้นมาเสมอนะครับ เพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ นี่ก็คือหนึ่งในอะไหล่พิเศษนะครับ ที่สร้างขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาตรงนี้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับนานาทุกท่านนะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับ มีประโยชน์กับนานาที่วิ่งทางสายมอสนะครับ หรือว่าทางสายโคลนแน่นอนนะครับ ตัวนี้มีประโยชน์มากนะครับ ผมบอกไว้เลยว่าต้องมี นะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็คงต้องขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ